CookieRun: Tower of Adventures นะครับผม กูจะคอสเพลย์มาแลนด์มา stream แล้วสุ่มมาแลนด์เฮ้ยดิดูดิดูดิน่ารักวะไอ้เหี้ยก็น่ารักดูดิกูไม่อยากได้ข้าวไร้กับซอสพริกไม่ใช่ว่าผมเกลียดแต่เขาเป็นลูกหลักผมอยู่แล้วเข้าใจปะ เฮ้ยแม่มาแลนด์แม่มาแลนด์เยโร่เยโร่ ตัวกูมีเป็น10ตัวกูคงไม่ซวยขนาดได้2ตัวนี้หรอก
มีแต่คนบอกเติม
เติมอะไรบ้าหรือเปล่า
1,390 1,400หรอเพื่อนให้เลย
เฮ้ยเพื่อนทำใจกูตีเดียวแล้วอ่ะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมอิเชกาโฮ อิเชกาโฮ อิเชกาโฮ ไอ้มาดแลนด์ลูกรักฉันกลับมาแล้ว คุกกี้รันเกมใหม่นะครับทุกคนเย้ ราชาเกลือใจร้าวกลับมาแล้วครับทุกคนนะเชี่ย วันนี้เราอยู่กับ CookieRun: Tower of Adventures นะครับผม เอายังไม่มีมาแลนด์เหรอเอา GM ครับถ้าคุณดูอยู่ อัปเดตหน้ามาร์แลนด์เท่านั้นคุณฟังผมมาร์แลนด์เท่านั้นขอให้ทุกคนพิมพ์พร้อมกันมาร์แลนด์มาร์แลนด์มาร์แลนด์ถ้ามีมาร์แลนด์เมื่อไหร่กูคอสเพลย์มาร์แลนด์มา stream กูจะคอสเพลย์มาร์แลนด์มา stream แล้วสุ่มมาร์แลนด์ทุกคนโคตรน่ารักอ่ะโคตรคุกกี้รันอ่ะทุกคนนี่เชื่อผมแบบผมคาดหวังมากแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเราโอเคในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยกันดีกว่าเยโรอาซินไอเกโรฮือเลโอ เฮ้ยดิดูดิดูดิน่ารักวะไอ้เหี้ยก็น่ารักดูดิ แล้วก็มีพวกท่าทุกคนพวกท่าติอะไรอย่างงี้นะโอ้โหแล้วโคตรน่ารักสุดยอดอ่ะแล้วเก็บเหรียญ เฮ้ย monster มา แดนหลบโอ้เชี่ยอันนี้ผสมแนวตระกูลเกมโซปะเนี่ย ชะตาลมไหมนะไม่นะ คุณต้องมีคนโดดมาช่วยจังหวะนี้ เฮ้ยเชอรี่ ไอ้เจชาลีนักระเบิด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 เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยน้องชาลีมึงตีไกลได้จริงว่ะทุกคน เฮ้ยอย่างโกงเฮ้ยแต่ว่าเกมนี้แม่งตัวตีไกลแม่งโกงแน่นอนเฮ้ย เฮ้ยเราเลือกจุดลงได้เชี่ยอย่างเวอร์เราแม่งชาร์จได้ด้วยเฮ้ยโกงเกิน เฮ้ยมันเก่งอันติ เฮ้ยเปลี่ยนตัวได้ด้วยเปลี่ยนตัวได้ด้วยเช็ดโคกเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมอยากรู้ว่ามีลูกรักผมตัวไหนบ้างนะเฮ้ยฟังก์ชันสุ่ม <laughs> โอ้มึงมีกี่ตู้เนี่ยสุ่มเลยเหรอ อ๋อเป็นการฉีกตั๋วรถไฟอ่ะ ไป epic ไป epic ให้ลูกเพจมันใจสั่นเล่นไป แสงฟ้าแสงฟ้านี่ common ใช่ไหม ตัวอะไรวะ คุกกี้รส กาวาแบกี กาวาแบกีคืออะไรอะอะไรกันถ้าตัวพร้อมเริ่มกันเลยคืออ๋อ artifact อ๋อมี artifact ด้วย artifact นี่คือ rune ป่ะ อ๋อการค้นพบประวัติศาสตร์อ๋อมันแบบใส่การ์ดได้ป่ะ artifact เพิ่ม HP 25% หากสิ่งที่คุกกี้ติดตั้งเรียกออกมาอยู่ภายในขอบเขตพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่ม 24% โอ้ เฮ้ยแกมาดูล้ำหรอวะรถพิตาชิโอ ทุกคนแม่หมาแลนด์นี่มันแม่หมาแลนด์ชัดๆกิเชกาโฮ กูยังไงก็ใช่ที่นี่แม่มาแลนด์แน่นอนแม่งเหมือนเป๊ะหรือแม่ก็เป็นชู้พ่อมาแลนด์
อีช้างอีสัสอีควายหน้าด้าน
เราเร็งตรงๆนะตรงๆเลยครับกูไม่อยากได้ข้าวไร้กับซอสพริกไม่ใช่ว่าผมเกลียดแต่เขาเป็นลูกหลานผมอยู่แล้วเข้าใจปะเกิดชาติหน้ามันไม่ต้องเจอกันอีกโตเก่งมากแล้วไงกูเลือกคนที่หน้าตา <laughs> มานี่ทุกคนมีสุ่มสตาร์เดชนี่ไง3ตัวหลักไม่น่าเชื่อไอ้ซอสพริกข้าวไรมึงขึ้นปกเลยอย่างนั้นเหรอเกินไปนะเหลืออีก40ครั้งการันตีเฮ้ยอ๋อ แม่มึงคิดว่ากูจะได้ข้าวไรกับซอสพริกใช่ไหมล่ะไม่ใช่ใช่ไหมขอให้บุญบารมีของการเล่นคุกกี้รันมาตลอดชีวิตของใจร้าว ให้ผม ไม่ได้ลูกรัก2ตัวด้วยสาธุ แม้ว่าลูกเพจจะใช่กูได้ก็ตามแต่กูไม่เอาหรอกไป ตายละตายก่อนละตายแล้วครับ ดักยอกโก้ดักยอกโก้ดักโกโก้ดักยอกโก้ มาแล้ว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 มันไม่มีใครซวยได้ลูกรัก2ตัวหรอกเว้ย เฮ้ย cutscene สวยนะ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
อ๋อเมื่อกี้เป็นเศษใช่ไหมอันนี้เป็นตัวโอเคโอเควิแต่ชอบฉากหมุนประเทศอ่ะ สองตัวเลยเหรออ๋อแสดงว่าอันนี้ผมเกลือใช่ไหมโอเคโอเคโอเคอู้ซอสพริกมาอุ้ยเศษมาตอนนี้เศษตัวน้อยอยู่เศษตัวน้อยอยู่โอเค หมาป่ามา เฮ้ย คุกกี้อ่านเร็วก็ไม่ได้ด้วยนะกาวาแบทีกาวาแบกีเฮ้ยหน้าจอสวยทุกคนหน้าจอสวยหน้าจอสวยนะไปอีกรอบไปกันต่อ อ๋อนี่คือดาวหางฟ้าก็คือแปลว่าไม่ได้ถูกป่ะต้องเป็นลุงใช่ไหม อ๋อ ไอ้ get it get it คือกูคงไม่สวยขนาดแบบไม่ได้การันตีมั้งเนี่ย เฮ้ยแม่มาเล่นแม่มาเล่นแม่มาเล่นแม่มา แลนด์ เฮ้ยเอาวะนี่ไม่มาแลนด์มาทุกคนนี่ไงเราสุ่มได้อีกทั้งหมด20 ครั้งสลับเพชรฟรีนะไปสีม่วงสีม่วงเฮ้ยรูนะคือดูเลย คือเทคนิคการดูมันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรมึงเฮ้ยอะไรกัน อ๋อนี่คือแตกใช่ไหม เฮ้ย ทำไมนักกล้ามันไม่เป็นระดับ epic เลยวะ เฮ้ยนินจาเฮ้ยเดี๋ยวนะมีคุกกี้นินจาด้วยเหรออ๋อมีตัวสุดท้ายป่ะชื่อคุกกี้นินจาเป็นตัวที่ผมชอบมากทุกคนเริ่มต้นไม่ถึงชั่วโมงก็เกลือแล้วหลังจากนี้เกลือยาว แกไม่มีสิทธิ์ ผมได้กินของช็อกโกแลตป่ะ อ้าว บ้า มันดีดแล้วเป็นสีรุ้งด้วยอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง ดักโกโก้ โอ้ เยโร่เยโร่ จัวดัก ใช่ปะใช่ดิกูมีเป็น10 ตัวกูคงไม่ซวยขนาดได้2 ตัวนี้หรอกซ้อนพี่ข้าวไรไม่ต้องมานะมึง ที่เชี่ยฉาก cutscene หมาป่ามึงเท่ขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงเท่ขนาดนั้นเลยเหรอ
돌아갈 수만 있다면.
ดักโซโก แกนี่รักกู แกนี่รักกู โอ้โหเชี่ยเข้ามาเข้ามา โคตรเท่เท่จ้า New Game New ใจร้าว นี่เชี่ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรอันตรายอะครับอ่ะอ๋อ คือมันเป็นตัวการันตีเพราะนั้นสุ่มปุ๊บหายเลยอ๋อมันการันตี3ตัวนั้นทุกคนแล้วมันหายไปเลยนะ อ๋อมันเป็นตัวหน้าตู้ใช่ปะโซดาต่อเหรอเอาเหรอโซดากี่อันอะ คือมึงจะเติมเลยเหรอเอาเลยเหรอ1399น่าจะคุ้มสุดจริงเหรออ๋อเพราะมันได้พอดีเลยใช่ป่ะมันได้1การันตีพอดี
Yeah, boy.
ฮะใช่
Here we go. Money talk.
5 minutes later.
เฮ้ยโหลคอมเป็นไรเฮ้ย คุยขอบคุณ GM สำหรับการส่งเพชรมานะครับผม 6,400 เพชรนะครับขอบคุณมากนะครับผมตอนนี้ผมมี สุ่มได้100 ครั้งพอดีอาจจะเป็น คำสั่งสวรรค์นะครับที่เขาอยากให้ผมแบบได้สุ่มอันนี้ไงคุกกี้ครีมโซดาครับผมปรบมือไม่ช่วงนี้คอมไม่ค่อยดีไงคอมไม่ค่อยดีนะมันก็เลยแบบอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดานะผม นี่มันทุกคนพร้อมแล้วอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ข่าวไลและซอสเพชร ความเกลือในเกมนี้นี่ยังคงมาจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้แค่60 โลหรอเออว่ามัน 3,000 นี่ว่าลืมไปคิดว่า 1,000 ต่อ 1 อันเฮ้ยลืมไปเลย
ไม่เป็นไรกูเติมใหม่
คือผมจะได้แค่การันตีเหรอทุกคน คือกูจะได้แค่การันตีเหรอ เฮ้ยไม่นะ บ้า ใช่ ข้าคือ ราชาคุกกี้รัน ยา ใช่มันใช่ทุกคนมันใช่ไอ้เหี้ยสามจะได้คนจะเรียกคน โปรดปล่อยใจให้ซึมซับกับกลิ่นหอม ตัวนี้มันแจกฟรีแล้วไม่ใช่หรอ แต่อย่างน้อยอ่ะก็ไม่ได้ซอสพริกนะอย่างน้อยก็ไม่ได้ซอสพริกแล้วกันเข้าใจปะ อาจจะมี2ตัวก็ได้10 โล2ตัวไง ไอ้ผู้ที่ชอบดูถูกชอบขำคนอื่น กูไม่ยอมมาซีโรง เก่งนะถ้า5ดาวถ้า5ดาวมันก็เก่งทุกตัวไอ้บ้า เฮ้ยแต่ผมชอบฉาก cutscene ว่ะแม่งโคตรเจ๋งนะทุกคน แม่งเจ๋งจัด ในเวลาเสียเงินครับ ตอนนี้เราเหลืออีก อะไรวะ60ฮะ เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเทาเลย ถ้าทีมงานดูอยู่นะครับ อย่าเชื่อลูกเพจครับเชื่อผม ผมอยากได้ครับ มา ครีมโซดาขอเรียกแอคไปก่อนหนึ่ง เย้ ใช้ดาบโคตรเท่เย้เท่จัดคุกกี้รสครีมโซดา ช่องปลอมเอ้า สติกเกอร์เพจปลอมนี่เหมือนไม่ได้ใช้นานกันหรือเปล่านะทุกคนพี่ของแท้ของแท้ของแท้แท้แล้วกูของจริงนะกูของแท้อยากได้ซอสพริกจังเลยอ่ะ เฮ้ย อยากได้ซอสพริกก็เข้าไหลอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ อันนี้คืออะไรเฮ้ยโอ้ยตีเป็นดอกไม้เชี่ยคนสวยน่ารักจัด อันตีทำอะไร อ๋อฮิวเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอ๋อยิงการน้ำชาออกมาแล้วการน้ำชาคอยฮิวเฮ้ย support ของจริงเปลี่ยนตัวการน้ำชาก็ยังอยู่ไอ้อันตี อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหิวหิวก่อนขออนุญาตหิวนะครับ อุ้ยเลือดเพิ่มโคตรเยอะทุกคนไหนดาโกโก้ได้เวลาโชว์ของนายแล้วล่ะ เฮ้ยดูเอฟเฟกต์ดาบฟันโคตรเท่เชียร์นี่ลูกรักกูแน่นอนอติดิ ยาโด ดาบฝักแบบเอ็กซ์คาลิเบอร์ไอ้เหี้ยดาโกโก้โคตรเท่โดนเท่จัดเฮ้ยในเมื่อโปรดเหมือนเพื่อนแล้วขออนุญาตเรียกเพื่อนเพื่อนเนวเพื่อนเนว เพื่อนเนวเฮ้ยสวัสดีวะโย what's up ตบแบบโย โยนั่งเลยวะ นั่งไว้
สวัสดีทุกคน เติมไปเท่าไหร่คะ
ไม่ได้เติมไม่ได้เติมเลย
เตงเกมมันเพิ่งมาวันแรกมันให้เพชรเยอะมากเตงไม่ต้องเติมก็ได้
ก็ไม่ได้เติมอยู่แล้วไงก็ใช่ก็เกมให้เยอะไงเขาก็เลยได้ตัวมาไง
มีแต่คนบอกเติม
เติมอะไรบ้าหรือเปล่า
1,390 1,400หรอเมื่อกี้ได้หมดไป1,400หรอแป๊บเดียวเนี่ยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าอยากจะเติมอ่ะให้เติมแพ็ค 1,400ไม่เติมได้แชทไม่ดีนะเดี๋ยวปิดแชทก่อน
จริงเหรอ
คือเขาหมายถึงว่า คือ1,400เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุด
มานี่ดิเพื่อน เพื่อนมานี่ดิ
เฮ้ยเพื่อนทำใจ กูตีเดียแล้วอ่ะ อีพวกเชี่ย มาถึงด่านลูกเพจมาวิ่งเหม็นเหม็นด้วยตัวอะไรอ่ะอุ้ยอีอี
เตงไปเอาไอ้ดาร์กนี่มาจากไหนเนี่ยไอ้สามตัวนี้ได้มาจากไหน
พร้อมยังครับไปครับเรามาพาด่านด้วยกันเย้ เขาขอฮิวให้เต็งลุยเลย
ไม่ ทำไมไม่เข้ามา
ฮิว
ไม่
ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ ดาโกโก้เท่ป่ะตัวเองดาโกโก้เท่
เออดาโกโก้เท่จริง
อ่ะ แล้วกูเดินหล่นทำเชี่ยแล้วเนี่ยแต่ดูตินะ ทำไมติไม่โดนอ่ะหน่อยแน่ ครีมโซดา
ไม่ไป
อติยามาเลยฮิว ลุยเลยเต้งนี่มันบอสนะ อันติดาโกโก้ อย่าทำอะไรเมียฉันที่เราโอ้โหโรดเอ้าไปเลย อย่าอิเชกาโฮ วับโอ้โหไอ้เชี่ยตีโคตรแรง
อุ้ยทำไมเขาโดนเลือดลดขนาดนี้
เฮ้ยออกเพราะตัวเองไม่ได้เอาเวลไงตัวเองมันแรงขึ้นวันนี้ตายได้แล้วเนี่ย ฮิว เฮ้ยมันแรงมากทุกคนดูดิ
ใช่
นี่แต่ว่าการที่ในทีมมี support ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมดอกคาโมไมล์นะครับโหดมาก ปึ๊บอ้า เต็งเบียดเขาอ่ะ เฮ้ยบอสมา เฮ้ยเอากูอัตตีก่อนเลยไอ้บอสตายเถอะมึง
นี่
เฮ้ยมันเฮ้ยบอส
ไงพี่
หลบได้ อ้าว เอาตีทีเราตายโอ้โหฟัก
เป็นสีม่วงเหรอ
ใช่แล้วนี่เป็นทุเรียน
อีพิก
ทุเรียนโคตรน่ารักอ่ะ
เอออยากได้ทุเรียนอะอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้อะ
ใช่ป่ะตัวอยากได้ทุเรียนเหรอในเมื่อตัวอยากได้มากๆดูจากหน้าตัวเองละอันนี้รู้เลยว่าตัวอยากได้ตัวอยากได้ใช่ป่ะใช่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเติมไว้ตัวเอง ใช่ขอบคุณมากครับโอเค ตัวเองอยากได้ ทุเรียนนะทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเรามาสุ่มคุกกี้ทุเรียนนะครับเป็นตัวที่แฟนผมอยากได้มากเพราะฉะนั้นมันดูหน้าเขาดิ โอ้ my god เดี๋ยวจัดให้ตัวเองแล้วเดี๋ยวตัวเองจะได้เอาไอดีเขาไปเล่นด้วยเอาไปเอาอวดได้หมดเลย